เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับนี่คือ Weekday Game ครับเกมที่ 4 แล้วครับ เมื่อสักครู่เคลียร์ปัญหาเล็กน้อยครับทาง สนามครับตอนนี้พร้อมแล้วครับที่จะเริ่มเกมครับ ผู้ชมทางบ้านครับเช็คเสียงเช็คภาพกันนิดนึงครับสัญญาณโอเคไหมครับ เรากำลังจะมาเริ่มเกม Weekday Game ครับเป็นการ rematch ระหว่างสยามเรเฟนส์ครับกับสยามฮูเปอร์ครับ นี่คือ YBL เกมวันพุธครับ กำลังจะเข้าสู่เลกที่ 2 ของ YBL แล้วครับแล้วเริ่มเกม เป็นสยามเรเฟนส์เก็บบอลมาได้ก่อนครับอยู่ที่เจมส์ เจมส์ให้กับจินจินฝ่ายไปข้างในออกมาให้เคเดน เคเดนลอง floater ด้วยขวาลูกนี้ 2 แต้มแรกของเกมนี้มาแล้วครับสยามเรเฟนส์ครับขึ้นนำ2-0ด้วยเคเดนตอนนี้อานะ ทางฮูเปอร์ครับส่งมาเอาแต่ หลุดไปที่เคเดนเคเดนโล่งๆเลด้วยขวาเรียบร้อยครับ4-0 คะแนนครับ บอลเข้าทางของจินครับ จินพาบอลขึ้นมา นายแป้นมีเคเดนและเคเดนขึ้นขวาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห6 แต้มของสยามเรเฟนส์ครับ มาจากเคเดนหมดเลยครับ มาดูเกมของฮูเปอร์กันบ้างครับอานะขึ้นด้วยซ้ายชิงแป้นลงไปครับ2 คะแนนแรกของฮูเปอร์มาแล้วครับเล่นกับอานะไหนอานะสวิงออกมาให้อาร์ตี้3 คะแนนมันไม่ลงครับ และสุดท้ายเข้ามือของเคล่า เคล่าขึ้นมาให้กับเจมส์เจมส์ make contact ก่อนยิง2 คะแนนเรียบร้อยครับ8-2 คะแนนครับเรเวนส์ขึ้นนำ บอลอยู่ที่อานะ อานะฝากมาให้กับนานะที่ corner อานะสวิงเปลี่ยนแกนออกมาที่ทีที แล้วก็ให้โอ้โหเกมรับของเรเวนนี่แน่นจริงๆครับสังเกตดูแต่แกะออกมาหลุดที่อานะเล่นกัน2 คนสุดท้ายเสียเป็น turnover เอาแต่ยังได้อยู่ที่อาร์ตี้3 คะแนนสวนลงไปเลยครับอาร์ตี้ เอาแล้วครับสยามฮูเปอร์ไล่มาที่5-7 คะแนนครับ ตอนนี้เรเวนส์ยังนำอยู่ที่8-5 คะแนนครับเอาแล้วเสียเป็น turnover ไปอีกครับฮันตอนนี้บอลที่อเล็กซ์อเล็กซ์ให้ขึ้นมาที่เข้าปั้นเข้าปั้นจะลุยขึ้นมาแต่โหข้างในก็ของฮูเปอร์ก็แน่นครับออกที่ทาโร่ลองวัด3 คะแนนเลยทาโร่ โอ้โห11-5 คะแนนเลยครับสยามเรเวนซิงห่างออกไปแล้ว ทีมที่ต้องฟาดฟันกันในสายเองครับ ฮูเปอร์นี่ โอ้โหเป็นสัปดาห์ที่น่าเจ็บปวดของเขานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้แบงคอกไจแอนท์ไป ด้วยสกอร์ห่าง2 คะแนนเท่านั้นครับ แล้วก็มาแพ้โอ้โหแล้วอาเล็กซ์ครับระยะกลางลูกนี้เก็บไปเลยครับ โอ้โห บอลที่ฮันครับ ฮันส์เล่กับเบลลี่ออกไปให้กับอิชิข้างนอก แล้วขึ้นโปดด้วยขวาสวยงามครับ2คะแนนมาแล้วครับในเซตนี้ของฮูเปอร์ครับ7-13 คะแนน มาดูเกมของเรเฟนส์กันบ้างให้ที่ทาโร่โดน double team แต่ฉลุยเข้าไปแล้วทาโร่ออกมาก่อนให้ที่เขาปั้นแหมแก้ตัวได้ดีครับทาโร่ แล้วทาโร่ side step มา3คะแนน bang bang แล้วเป็นฮันส์เก็บได้ครับฮันส์ฝากไว้ที่พร้อมก่อน โอ้1 นาทีก็อีก20 วินาทีครับ กลับมาที่ฮันลุยขึ้นมาแล้ว float ด้วยขวาชิงแป้นลงไปครับสวยครับ9-16 คะแนนครับสยามฮูเปอร์ โหต้องบอกว่าแมตช์ที่แล้วมันใกล้เคียงสุดๆแล้วครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วมัน ต้องว่ากันไปถึงในช่วง overtime ครับใครยังไม่ได้ดูไฮไลท์ไปติดตามดูเลยครับแมตช์เมื่อวานนี้ครับ แล้วเล่นกัน3คนครับแหมฮูเปอร์นี่เล่นสามเหลี่ยมกันตลอดเลยครับเข้าไปข้างในให้อานะยังขึ้น2คะแนนลงไปครับโอ้โห ลูกนี้เหมือนจะตันแล้วนะครับใต้แป้งของอานะแต่สุดท้ายก็เก็บเป็น2คะแนนลงไปได้ครับ มาดูบอลของสยามเรเฟนส์กันบ้างครับ บอลอยู่ที่จีนลอง3คะแนนไกลเลยโอ้โห โอ้โหจีน สุดๆจริงๆครับ แล้วแกะออกมาได้ดีครับอานะ เล่นกัน2คน อานะออกให้อิชิ โอ้โหจีนเมื่อสักครู่ครับสุดๆครับและเสียเป็นยังได้อยู่ครับที่อานะ อานะออกไปให้กับพีซี ไปให้กับนาวาขออภัยออกให้นาวาอีกทีหนึ่งนาวากลับมาที่อานะ วนมาอีกทีครับโอ้ข้างในของสยามเรฟเฟนมันแน่นจริงๆครับแล้วนานะลุยเข้าไปเองได้สวยแล้ว2คะแนนของนานะครับโอ้โห โอ้วันนี้นานะทำได้ดีจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่ครับ เป็นเจมส์เก็บ rebound ได้ครับเจมส์ให้ไปที่เคล่า กลับมาที่จิน3คะแนนไกลอีกแล้วครับจินไม่ได้ครับออกมาที่เคล่าโล่งๆระยะกลางสวยครับเคล่า21-13 คะแนนครับโอ้โห โค้ชโจสะใจเลยครับ week น่าจะเป็น week สุดท้ายครับจะเป็น แมตช์ระหว่างแบงคอกสตรอมกับแบงคอกบีสครับ แล้วเป็นจินขึ้นมาไม่ลงครับสุดท้ายเป็นบอลของคินโอ้โหยังเก็บ rebound ได้อย่างต่อเนื่องครับคินขึ้นแล้วได้ฟาวล์ การ rebound และเกมรับที่ดีครับแล้วลูกนี้คินเก็บ free throw ลูกแรกลงไปครับ ทิ้งห่างไปที่22-13 คะแนน ลูกที่2ครับลงไปครับคิน2คะแนนเต็มจากคินครับ ใครยังว่างอยู่ครับนี่เป็น quarter ที่2ครับรีบมารับชมที่สนามยังทันครับ บอลที่อานะ เล่นกับ double อานะข้างในและโดนอ้าวสุดท้ายยังเหนียวพอโอ้แล้วโล่งๆครับสวยครับอานะ2คะแนนของอานะลงไปครับ โอ้โหลูกนี้อานะร้ายกาจจริงๆครับดึงตัวประกบมาถึง4คนแล้วก็มีอานะไปรออยู่ใต้แป้นครับ ครับบอลอยู่ที่ฮันส์มีอิชิมารับบอลที่ corner แต่สวิงออกมาให้กับทีที อาร์ตี้เล่นกับฮันส์สวิงออกมาให้อิชิ มีทีทีแล้ว fake ไปหนึ่งทีโอ้โหห่างรู้แน่จริงๆแล้วได้ฟาวครับทีที มาแล้วครับ free throw 2ลูกจากทีทีครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ ลูกที่2ไม่ลงแล้วเป็นเคเดนเก็บบอลมาได้เคเดนลุยขึ้นมาเองโอ้โหมี5คนแต่เคเดนไม่สนครับพาออกมาให้ออสตินเข้าปั้น3คะแนนแบงแบงเข้าปั้นครับ24-16คะแนนเรเวนขึ้นนำโอ้มันไม่ลงอีกครับ โอ้อาแล้วครับบอลของเคเดนเคเดนจะลุยขึ้นมาเองแล้วมันลงไป2คะแนนครับเคเดน30-16คะแนนครับ แล้ว2คะแนนของเมลี่เก็บลงไปได้สวยครับ18-30คะแนนครับเอาละครับ35วินาทีสุดท้ายก่อนจะหมดครึ่งแรกครับ เคเดน ออกมาให้กับเขาปาลอง2-3อีกแล้วครับวันนี้โอ้โห โอ้ยเรเวนส์ครับ3มาจริงๆครับวันนี้33-18คะแนน แล้วเป็นบอลของฮูเปอร์ ฮันส์ฝากไว้กับเบลลี่ครับ และฮันส์กับอีก7วินาทีสุดท้ายครับเบลลี่ขึ้นวางขวาเรียบร้อยครับ2คะแนนของเบลลี่ครับ เสีย turnover กับเสีย rebound เยอะไปนิดนึงครับฮูเปอร์วันนี้แล้วเข้ามาข้างใน คุณกระทุ้งไปทีนึงแล้วขึ้น2คะแนนนั่นแหละครับเรียบร้อยครับคุณ22-33คะแนนครับไล่มาครับฮูเปอร์ แล้วอานะเก็บจะ fast break ขึ้นอานะลุยเข้าไป fake ไปหนึ่งทีแล้วขึ้นขวาแล้วได้ฟาวล์ ลูกที่2ของอานะเก็บลงไปครับไม่พลาดครับ บอลอยู่ที่อานะครับ อานะดวลกับทาโร่อยู่กลางสนามอานะพาหนีไม่ได้สวยอานะขึ้นลอยขึ้นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ2แต้มของอานะ25-33คะแนนครับอาแล้วครับไล่มาเหลือเลขหลักเดียวแล้วครับฮูเปอร์ บอลที่ทาโร่ส่งให้กับคินวงในได้ฟาวครับคิน ลูกแรกเก็บลงไปครับสวยงามครับ แต่ลูกที่2ไม่ลงเป็นเกมของฮูเปอร์ครับอานะพาลุยขึ้นมาดวล3คนอานะสวิงออกมาใต้แป้นที่คุณขึ้นไม่ลงแล้วเก็บได้อีกทีหนึ่งคุณให้ไปที่อานะ โอ้โหหลอกสวยแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้ไม่ลงอีกแต่นี่แหละครับคุณเก็บ offensive rebound ได้อีกแล้วให้ไปที่นาวาออกไปที่พร้อม3คะแนนของพร้อมเรียบร้อยครับเอาแล้ว ฮูเปอร์ครับ28-34คะแนนครับ จิน ออกมาที่ออติแล้วให้เกเคเดนตรงกลางข้างใน2คะแนนยังไม่ลงอีกสุดท้ายยังไงให้ไปที่เคล่าขึ้น2ได้สักทีครับ โอ้2คะแนนแรกของชุดนี้มาแล้วครับจากเคล่าครับหนีไปที่36-28คะแนน ครับบอลของฮูเปอร์อาร์ตี้ออกมาให้ทีที 1-2วางด้วยขวาเลยไปแล้วเป็นอานะเก็บ rebound ได้อานะขึ้นโพสอีกที2คะแนนเรียบร้อยครับ30-36คะแนนครับฮูเปอร์ยัง ไม่ยอมให้หนีไปไหนครับ เคเดนเล่นกับจินข้างในคือทำไมเคเดนลองวัด3คะแนนอีกทีนึงสั้นไปครับ แล้วลูกนี้บอลมันกลับไปเข้ามือเคเดนครับเคเดนก่อบอลขึ้น2คะแนนเรียบร้อยครับ และเป็น time out ของโค้ชเสือเลยครับ บอลของฮูเปอร์ครับตอนนี้เรเฟนอ้าวแล้วโอ้โหจินไปฉกมาจากมือเลยครับแล้วดวลกับอานะ stop ลูกนี้เอาไม่ลงแต่เป็นเคเดนยังไม่ได้จะขึ้นอีกทีก็โดนฟาวครับเคเดน ยังมีฮารุอีกครับโอ้โหทางเรเฟนซี่ครบเครื่องจริงๆครับแล้วลูกแรกของเคเดนเก็บลงไปครับ
ไม่นี่ก็ดูจากที่แจงเขาเรียกว่าทำไมต้องใช้คำนี้ อันนั้นก็
เอาละครับกลับมาว่ากันต่อครับในเกมนี้ของสยามเรฟเว่นส์ครับนำกับฮูเปอร์ที่40-30คะแนนแล้วจินโอ้โห2คะแนนของจิน โอ้โหจ้ำมาลูกนี้สวยมากครับโอ้โหจินนี่น่าจับตามองมากครับเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากทางด้านเกมรุกและเกมรับอาณาออกมาทีที wide open ลองส่อง3ไม่ได้ครับเอาแต่ว่าเบลลี่เรียกฟาวไปได้ครับ เก็บลงไปครับลูกที่2ครับไล่มาที่31-42คะแนนครับฮูเปอร์ ขึ้นมาอีกทีที่ ทีเอาแล้วจะโดนจิน steal ไปแต่ว่าสุดท้าย ได้ฟาวไปครับ Bank shot ลงไปครับลูกแรกของอานะครับ42-32ครับไล่ขึ้นมาแล้วครับฮูเปอร์ ครับบอลของเรเวนส่งมาโดยออสตินแล้วจิน3คะแนนโอ้โห โอ้ปิดกล่องใน quarter นี้เลยครับจิน แล้วมาเป็นแผงเลยเรเวน เข้าปัน 1-2 วาง ไม่ได้แต่เป็น แบบบอลสุดท้ายของทาโร่ครับทาโร่ลองส่อง3คะแนนไกลเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหนี่เรเวน3คะแนนเกือบ10ลูกแล้วครับ เหลือเวลาอีก8นาทีครับเรเวนนำอยู่ที่48-32คะแนน เข้าปั้นออกมาให้กับอาเล็กซ์ เล่นกับทาโร่ทาโร่ลอง3คะแนนอีกรอบนึงไม่ลงแล้วคินสายก็ลงไปอีกครับ2คะแนนของคินครับ50-32คะแนนครับโอ้โห ฮูเปอร์ครับกลายเป็นโดน run มาต่อเนื่องเลยครับในช่วงท้าย quarter 3กับ ยังรวนอยู่เลยครับเปิด quarter 4มาตอนนี้ครับสำหรับฮูเปอร์ แล้วฮันส์ fake สวยครับ floater ลูกนี้ครับ2คะแนนของฮันส์ไล่มาที่34-50คะแนน ฮูเปอร์ต้องเน้นหน่อยแล้วครับตอนนี้ ฮันจะลุยเข้ามาเองแล้ว fake สวยมากขึ้นวางขวาเรียบร้อยครับฮันส์เอาละครับไล่มาที่36-50คะแนนครับ มาดูเกมของเรเวนส์ครับ เข้าปั้นวนหาเพื่อนเจอทาโร่ครับกลับมาให้ทาโร่อีกที ข้างในมีฮารุมารับบอลฮารุขึ้น fade ขวาโอ้โหยังลงไปอีกครับฮารุ52-36คะแนนครับ บอลของฮูเปอร์พร้อม3คะแนนก็เอาสิครับ ทวงคืนมาแล้วครับ3คะแนนของพร้อมครับ39-52คะแนนแล้วสุดท้ายเป็นบอลของเจมส์ครับเจมส์ออกมาให้กับจิน จินดึงไว้ก่อนครับ ให้ไปที่เคเดน เคเดนลอง3คะแนนดื้อๆเลยโอ้โห โอ้ย3คะแนนของเคเดนลูกนี้ครับ55-39คะแนน บอลอยู่ที่อานะอานะพาอ้อมหนีออกมา อานะเข้าไปใต้แป้นมีอานะอีกทีแล้ว fadeaway ขวาลูกนี้สวยครับ2คะแนนของอานะ คุณนรีรัตน์บอกโหดมากเคเดนครับโอ้โหวันนี้เคเดนเข้าปั้นทาโร่จิน3คะแนนของทั้ง4คนนี้มาสุดๆครับ โอ้ฮันส์มาอ้อมมาได้สวยให้ไปที่อานะอานะขึ้นสวยครับ2คะแนนของอานะครับ43-55คะแนนครับเวลาเหลือ2นาทีเศษ บอลอยู่ที่จินจินฝ่ายกับทาโร่ทาโร่ลุยเข้ามาเองแล้ววางด้วยขวาไม่ลงแต่โอ้โหฮารุ โอ้ฮารุใหญ่จริงๆครับเก็บ rebound ใต้แป้นได้อีกแล้วเคเดนไปวางขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เป็น timeout ของโค้ชเสือเลยครับฮูเปอร์ สุดท้ายเป็นบอลของเคเดนฝ่าไว้กับจิน1นาทีครึ่งครับก่อนหมดเวลาจิน spin มาออกมาให้กับเคเดน เคเดนออกให้กับฮารุลองส่อง3คะแนนบ้างฮารุโอ้โห บอลอยู่ที่คริสโอ้ spin มาหายเลยครับคริสโอ้โห2คะแนนของคริสครับ เรเวนนำห่างไปที่62-43 คะแนนครับ อยู่ที่อานะขึ้นซ้ายยังไม่ลง แล้วยังได้ที่อานะคุณแหมบอลมันไม่เชื่องมือสุดท้ายออกมาให้กับอานะขึ้นขวาไม่ลงครับ โอ้โหท่านคิดว่าใครคือผู้เล่น of the game ครับในวันนี้ลูกที่2ของอานะเก็บลงไปครับ3วิธีสุดท้ายครับก็ เอาอย่างเล่นต่อครับ แล้วจีนก็ปล่อยให้มันหมดเวลาจากจังหวะนี้เลยครับโอ้โห จบเกมครับสยามเรเวนส์ครับ Still undefeated ครับสถิติ 9-0 ครับยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับเป็นทีมเดียวใน YBL Season 2 ครับ โดยขณะที่สยามฮูเปอร์ครับช่างเป็นสัปดาห์ที่น่าเจ็บปวดของพวกเขาครับ โอ้โหแพ้ Giants ไปในเกมวันเสาร์ครับ close เกมสุดๆครับแล้วก็เกมวันอาทิตย์ครับพวกเขา force ทำให้ เรเวนต้องต่อเวลาพิเศษครับ overtime ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ YBL ในชุด U10 ถึง U12 ครับแล้วมา rematch ทันทีเลยครับใน weekday game วันนี้ครับพวกเขาก็ พ่ายแพ้กับทีมเดิมครับอย่างสยามเรเวนครับทีมคู่กัดร่วมกลุ่มไปครับ แต่โอ้โหพวกเขานี่สู้สุดใจจริงๆครับทุกเกมของฮูเปอร์นี่สุดๆครับ จบเกมไปครับที่ 44-62 คะแนนครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่กันมาตลอดทั้งเกมเลย